ใครกำลังจะทาสีไม้วันนี้เจเรช่างรู้มี trick เล็กๆน้อยๆมาฝากความแตกต่างระหว่างการใช้รองพื้นผิดสีกับถูกสีมันเป็นยังไงสองสีเนี้ยที่จริงอะเป็นสีเดียวกันเชื่อไหมอะดูสิความแตกต่างอันนี้มันจะออกแบบเหลืองๆแต่นี้มันออกเป็นแบบสีโทนแดงเลยเห็นปะแต่สองสีเนี้ยปินใช้สีเดียวกันในการทาปินใช้สีบีชของ shera ในการทาความแตกต่างของมันก็คือปินใช้รองพื้นคนละตัวฝั่งเนี้ยปินอะใช้รองพื้นขาวมะลิทาทับก่อนแล้วก็ค่อยใช้สีบีชทาตัวเนี้ยปินใช้รองพื้นสีใสแล้วก็ทาทับด้วยสีบีชเหมือนกันปินก็เลยไปศึกษามาว่าทำไมสีเดียวกันถึงทาแล้วมันแบบไม่เหมือนกันได้ขนาดนี้ปินก็เลยได้มาว่าการที่เราใช้สีอ่อนในการทาสมควรจะใช้รองพื้นที่เป็นสีเทาหรือสีครีมรองพื้นก่อนแล้วค่อยใช้สีจริงทาทับแต่ว่าถ้าสีจริงที่เราเลือกอ่ะเป็นสีเข้มเราสมควรจะใช้รองพื้นสีใสที่จริงอ่ะถ้าเป็นสีเข้มอ่ะใช้รองพื้นสีอะไรก็ได้ไม่จำกัดก็คือเลือกตัวถูกเอาสีเทาก็จะถูกสุดแต่ว่าถ้าเป็นสีใสอย่างเงี้ยเหมาะกับสีเข้มต้องใช้พื้นไม้สีเข้มเท่านั้นทาแล้วมันจะเห็นสีชัดนี่ความแตกต่างมันก็เลยเป็นแบบนี้เลยวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์บอกปินด้านล่างด้วยนะเดี๋ยวปินมาอธิบายให้ใหม่วันนี้ปินไปก่อนนะบ๊ายบาย